ครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมานะครับ รีวิวนะครับ หน่อกล้วยหอมทองนะครับ อันนี้เป็น ท่ายางนะครับ กล้วยหอมทองท่ายางนะครับ สั่งมาจากเพชรบุรีนะครับ ก็ สั่งมาร้อยหน่อนะครับ เพื่อจะเอามาปลูกนะครับ ตรงที่มันว่างๆนะครับ ตรงข้างหน้าโน้นนะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ กะว่าจะปลูก กล้วยนะครับ ให้เต็ม ตรงนี้ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ทั้งกล้วยหอม กล้วยไข่นะครับ แล้วก็มีกล้วยน้ำว้านะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กะว่าจะปลูกให้เต็มนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูหน่อนะครับ หน่อก็ทำมาดีนะครับ ลอก อันนี้ออกแล้วก็มีตัด บางส่วนนะครับ แต่ก็ สภาพก็ยังโอเคนะครับ สั่งมารู้สึกจะพันกว่าบาทนี่แหละครับ รวมค่าส่งก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคือก็ นะครับ มันมีค่าส่งที่มันแพงนะครับ เพราะว่าหน่อกล้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ อ่า นี่ครับ ตอนนี้ก็เอาลง ถุง ชำไว้นะครับกะว่าจะชำไว้ก่อนนะครับ สักเดือนสองเดือนนะครับ ค่อยจะเอาไปปลูกนะครับ นะครับ ก็ใช้ดินนะครับ ใช้ดินใช้หน้าดินแถวแถว ในในพื้นที่นี้แหละนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผสมกับอะไรเลย เอาหน้าดินล้วนๆเลยนะครับ สีค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ นะครับ ก็ เหลือจากปลูกนะครับ เหลือจากปลูกตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เอามาชำไว้นะครับ สักเดือน เดือนสองเดือนนะครับ คือไม่ได้จำหน่ายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ เพราะใส่ดินเยอะนะครับ แล้วก็ถุง ถุงเพาะถุงชำนี่ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็เลย ไม่ได้จำหน่าย หรืออาจจะจำหน่ายนะครับ แต่ว่าคือก็คงจะไม่ได้ส่งนะครับ เผื่อจะมีเผื่อมีท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับแนวแถวๆนี้นะครับ อาจจะก็อาจจะมีจำหน่ายบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าร้อยหน่อปลูกไปก็ เยอะพอสมควรนะครับ เหลือไม่มากนะครับ ที่มาชำไว้นะครับ อ่า โอเคครับผม ก็ลองดูครับว่ากล้วยหอมทองท่ายางนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ จะได้กินหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดินแถวนี้นะครับ ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ปลูกกล้วยนะครับ ปลูกนานแล้วนะครับ กล้วยตรงนี้นะครับ เนี่ยให้ดูอีกทีนึง ปลูกโอ้นึกผมว่าน่าจะเกือบเกือบจะปีหนึ่งแล้วครับ นะครับ แต่ก็ยังไม่ไม่ไปไหนเลยเนี่ย เริ่ม ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะ ดูดีขึ้นแล้วครับ หลังจากที่ผม ทำระบบ น้ำนะครับ ให้ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็ทำให้ดินชุ่มชื่นหน่อยนะครับ แต่ปัญหาก็คือดินมันแน่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลยนะครับ หาใบไม้มาใส่นะครับ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นใบไผ่นะครับ อยู่ตรงข้างหน้านู้นนะครับ ใส่ทับถมไว้นะครับ ให้มันย่อยสลายนะครับ ให้เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ แล้วก็ พยายามนะครับทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็เอาไป ลด โคนต้นกล้วยนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับทำลองปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มที่จะ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเคครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ